คลิกเดียวเงินหายทั้งบัญชี กลโกงที่คนไทยยังพลาด แค่เผลอคลิก เงินทั้งบัญชีอาจหายได้ในไม่กี่นาที นี่คือ สิบ มุกมิจฉาชีพที่คนไทยโดนซ้ำทุกปี เนื้อหาช่วงปลายปีถึงต้นปีใหม่ คือฤดูทองของมิจฉาชีพ เพราะคนกำลังจับจ่าย ท่องเที่ยว และรอโปรโมชั่นพิเศษ จากการเตือนล่าสุดพบว่า สิบ กลโกงยอดฮิตที่ยังหลอกคนได้เสมอ ได้แก่ โปรโมชั่นลดแรงเกินจริง บัตรกำนัลหรือของขวัญปลอม หลอกทำบุญหรือรับบริจาค ปลอมเป็นตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐ เพจปลอมแอบอ้างแบรนด์ดัง ที่พักหรือรีสอร์ทปลอม แอปกู้เงินเถื่อน เว็บปลอมของหน่วยงานรัฐ แชร์ลูกโซ่และลงทุนผลตอบแทนสูง และหนักสุดคือ ปลอมเป็นคนใกล้ตัวขอยืมเงินผ่านแชท สิ่งที่เหมือนกันของทุกกลโกงคือ เร่งกดดันให้โอนทันที จำไว้สั้นๆ สามคำ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ถ้าเจอเรื่องผิดปกติ หยุดก่อน ตรวจสอบก่อน และโทรหาหน่วยงานจริงเสมอ มิจฉาชีพไม่ต้องเก่งเทคโนโลยีมากขึ้น แต่ใช้จิตวิทยาเก่งขึ้น พวกเขาไม่ได้หลอกเพราะเราโง่ แต่หลอกตอนที่เรารีบ กลัว หรือหวัง ระบบเตือนมี ข่าวเตือนก็มี แต่สิ่งที่ยังขาดคือ สติในวินาทีตัดสินใจ ยุคนี้ภัยไม่ได้มาจากปืนหรือมีด แต่มาจากลิงก์หนึ่งข้อความ และเสียงปลอมจากปลายสาย ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณรอดจากการโอนเงินครั้งเดียว ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว